เฮ้ยพี่แพงเกินไปอ่ะถ้าใช้ไม่ถึงก็ไม่คุ้มอยากป่วยเป็นมะเร็งมากหรือไงซื้อป้องกันมันไม่ได้ซื้อแล้วอยากให้เราเป็นแล้วเราต้องใช้ใครที่บอกว่าประกันแพงหรือตัวแทนคนไหนที่เคยไปนำเสนอแผนประกันให้กับลูกค้าแล้วเจอลูกค้าตอบมาบอกว่าโอ๊ยแพงอ่ะไม่เอานะครับคุณต้องฟังคลิปนี้ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอสถานการณ์นี้ทั้งลูกค้าเองก็คงจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมประกันมันแพงจังเลยหรือแม้กระทั่งตัวแทนคุณก็คงจะเคยเจอคำตอบแบบนี้จากลูกค้าเหมือนกันจริงๆเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นกับตัวผมเองนี่แหละแต่เนื่องจากว่าผมและลูกค้าเนาะมันมีคน2คนเพราะฉะนั้นเราต้องขออนุญาตเขาด้วยแล้วเขาก็อนุญาตนะครับให้เอาเรื่องนี้มาแชร์ได้ คือลูกค้าคนนี้เป็นลูกค้าที่ผมได้ดูแลเขาอยู่เรื่อยมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของประกันสุขภาพและก็ประกันโรคร้ายแรงต่างๆทีนี้เนี่ย เขาอยากจะอัพวงเงินนะครับเพิ่มความคุ้มครองเข้าไปอีกเกี่ยวกับเรื่องของโรคร้ายแรงเขาก็บอกว่าอุ๊ยพี่เอ็ม ผมเนี่ยอยากได้ความคุ้มครองเกี่ยวกับโรคมะเร็งขึ้นมาหน่อยนะฮะอยากจะได้ให้มันสูงๆหน่อยผมก็เลยโอเคได้น้องเขาเป็นรุ่นน้องนะผมว่าเดี๋ยวพี่เสนอให้แล้วกันนะเดี๋ยวยังไงส่งแผนไหนผมก็ทำแผนทุกสิ่งอย่างส่งไปครับผมนำเสนอแผนนี้ไปให้เขาคุ้มครองชีวิต 100,000 บาท ต้องเข้าใจว่าในการซื้อประกันนะครับมันมีทั้งสัญญาหลักและก็สัญญาเพิ่มเติมซึ่งถ้าเกิดเราจะซื้อสัญญาพวกโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันเป็นสัญญาเพิ่มเติมเราจำเป็นจะต้องมีสัญญาหลักก่อนนะพี่ๆตัวแทนน่าจะทราบกันดีเพื่อนๆตัวแทนรู้อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าคนที่จะซื้อบางคนไม่ทราบอันนี้ต้องทราบกันด้วยนะครับผมก็เลยนำเสนอทุนประกันชีวิตหลักเนี่ยให้เขาก่อนนะครับเริ่มต้นที่100,000ก็ถือว่าถูกมากๆเลยผมก็เริ่มทำการผูกเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุเข้าไปด้วยให้นิดหน่อยนะฮะโอ้โหตกต่อปีอ่ะ100 กว่าบาท <laughs> 100 กว่าบาทต่อปีนะฮะแล้วก็ได้เงินชดเชยให้อีก1,000อ่ะเอาเงินชดเชยไปด้วยเลยละกัน1,000นะฮะเพราะว่าเขาก็ทำงานเนาะแล้วก็มีรายได้สูงถ้าเกิดเขาต้องนอนโรงพยาบาลรายได้เขาก็สูญหายไปด้วยผมก็เพิ่มตรงนี้ให้แล้วก็มีตรวจเจอมะเร็งนะครับนี่คือสิ่งที่เขาต้องการเลยนะผมก็เลยมอบวงเงินนี้จากบริษัทให้ก็คือ1 ล้านบาทถ้าน้องตรวจเจอโรคมะเร็งนะครับน้องรับทุนประกันชีวิตไปเลย1 ล้านบาทนะครับแล้วก็จากนั้นผมก็เลยผูกเกี่ยวกับเรื่องของวงเงินค่ารักษาโรคมะเร็งให้ด้วยนะฮะแล้วก็มีรักษาเกี่ยวกับพวกโรคไตวายเรื้อรังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งพอถ้าเกิดโรค2โรคนี้ขึ้นมาเนี่ย ค่ารักษาจะบานปลายมากๆมันเยอะจริงๆมะเร็งกับโรคไตเนี่ยนะผมก็เลยผูกให้เขาอีกโรคละ5 ล้านบาทนี่คือทุนในการรักษานะครับทั้งหมดเบ็ดเสร็จนะฮะตรงนี้เนี่ยครับชำระเบี้ยรายปีนะตกอยู่ที่ปีละ 6,569 บาท เฮ้ยพี่แพงเกินไปอ่ะ ก็ด้วยความที่เราสนิทกันคุยกันแบบสนุกสนุกผมก็เลยบอกเขาไปว่าแหม มูลค่าของเสี่ยเนี่ยผมก็เรียกเขาเสี่ยนะครับมูลค่าของเสี่ยเนี่ยมันมีค่ามากกว่าเบี้ยประกันเท่านี้อีกซึ่งมันเทียบกันไม่ได้เลยนะฮะเขาก็ไม่เอาอะเปลือง ตอบมาแบบนี้นะฮะไปยังไงต่อนะผมโอ้ยอย่าคิดอะไรเยอะลงทุนให้ตัวเองหน่อยเลยเงินแค่แบบ 4-5 พัน ต่อปีเนี่ยคิดเฉลี่ยเป็นเดือนถูกมากเลยเสี่ยแบบหาแป๊บเดียวเองก็ได้นะฮะ ประโยคไฮไลท์อยู่ประโยคนี้ ถ้าใช้ไม่ถึงก็ไม่คุ้มแล้วก็หัวเราะ <laughs> ใช้ไม่ถึงไม่คุ้ม ซึ่งคืออยากป่วยเป็นมะเร็งมากหรือไง นะฮะไอ้น้องนี่นะผมก็เรียกเขาแบบนี้นะฮะ ซื้อป้องกันไอ้น้องมันไม่ได้ซื้อแล้วอยากให้เราเป็นแล้วเราต้องใช้อยากจะเป็นเรื่องไอ้โรคมะเร็งนะฮะ เขาก็ขำๆกลับมาแบบ <laughs> มีไว้ป้องกันครับมีไว้ป้องกันนะครับผมก็เลยว่า ขออนุญาตเขานำเรื่องนี้มาทำเป็นคอนเทนต์เขาก็โอเครับทราบนะครับก็คือแบบนี้ครับผมเชื่อว่าคนที่เป็นลูกค้าเนี่ยนะหลายคนก็จะมองว่ามันเป็นเรื่องที่แพง แต่ผมอยากจะให้เรามองอีกมุมนึงนะครับว่า ชีวิตเราอ่ะมันมีค่ามากกว่าเงิน 4,000 5,000 ต่อปีที่เราจะสูญเสียด้วยซ้ำนะ 4,000 5,000 ต่อปีครับไปเลยครับเดือนหนึ่งเราหาแค่ไม่เท่าไหร่เองเพื่อปกป้องความเสี่ยงเพื่อมอบมูลค่าชีวิตให้กับตัวเองครับหลักล้านหลัก10ล้านหลักเท่าไหร่คุณทำไปเลยครับอย่าประเมินค่าชีวิตของตัวเองเพียงเงินไม่กี่บาทฉะนั้นวันนี้นะครับหากเรามีความรู้สึกว่าจ่ายประกันเดือนละ200แพงเนี่ยผมคิดว่านะเรากำลังด้อยค่าชีวิตของตัวเราเองครับจริงๆชีวิตของเราเนี่ยมันประเมินค่าไม่ได้ด้วยซ้ำโอเคบางคนอาจจะมองว่าก็ไม่ได้มีรายได้มากเงินก็ไม่ได้มีเยอะที่จะไปซื้ออะไรขนาดเราก็เลือกซื้อแผนประกันความคุ้มครองที่เราสามารถเข้าถึงได้อาจจะเริ่มต้นไม่ต้องแพงมากก็ได้เริ่มต้นจากเล็กๆน้อยๆอย่างน้อยเนี่ยให้มันมีความอุ่นใจว่าถ้ามันเกิดเหตุขึ้นกับเราเนี่ยโดยที่เราไม่ได้ทันตั้งตัวมันยังสามารถที่จะมีวงเงินในการคุ้มครองเราอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้คือสำหรับในมุมมองของลูกค้านะครับผมก็อยากจะให้เราเข้าใจแบบนี้ว่าอย่าพยายามลดคุณค่าของตัวเองโดยการบอกว่าเบี้ยประกันมันแพงให้เราคิดว่าชีวิตของเราเนี่ยมีค่ามากกว่าสิ่งนั้นอีกและในมุมของตัวแทนนะครับถ้าคุณเจอลูกค้าที่ตอบคำถามมาแบบนี้ก็ไม่ต้องไปโกรธเขานะบางทีเขาอาจจะติดตลกมาไหมหรือบางทีเขาอาจจะมองไม่เห็นในมุมหลายๆมุมเราก็เข้าใจเขานะครับแล้วก็พยายามสื่อสารให้เขาเข้าใจแบบนี้ว่าเนี่ย ชีวิตมันมีค่ามากนะครับวางแผนประกันให้ดีให้เหมาะสมและก็ตามกำลังตามงบประมาณที่เราสามารถทำได้เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกๆคนนะครับ